หากใครกำลังตามหาร้านเติมเกมคุณภาพนะครับผมที่เติมได้ถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผม Mellotopup คือทางออกของคุณนั่นเองนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยนะครับผมหากสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Mellotopup หรือแอดไลน์ Mellotopup ไปได้เลยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน เอาละครับสวัสดีทุกผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมกลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยในเกม Genshin Impact นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการจัดอันดับตัวละคร Sub DPS กันบ้างนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเป็น Main DPS ใช่ไหมก็เดี๋ยวคลิปนี้เป็น Sub ต่อแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็น Support บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเรียงจัดอันดับเหมือนเดิมนะก็จากความง่ายนะครับผมปั้นง่ายขนาดไหนแล้วก็ความเก่งนั่นเองก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่มีคาซึฮะกับจงหลีนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในคลิป support เพราะว่าถ้าเอามาใส่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิป support มันจะไม่มีตัวใส่นะครับผม
คือที่บอกว่าก่อนนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ คือกลัวมีคนมาทวงว่าคาซึฮะกับจงหลีหายไปไหน ก็เลยขัดไว้ก่อนเลย
โอเคถ้าพูดนานกว่านี้เดี๋ยวมันจะต่อความยาวสาวความยืดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะรีบไปกันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มจากอันดับที่6นะครับผม อันดับที่ 6 ก็คือ Raiden นั่นเองนะครับ ตอนแรกเนี่ย Raiden จะไม่ติดแล้วนะแต่ว่าคือ Raiden เป็นตัวที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยถ้าเทียบกับตัว Sub DPS ตัวอื่นบางตัวนะที่ผมยังไม่เคยลองใช้ผมก็เลยยังไม่กล้าเอามาจัดอันดับในคลิปนะครับผมเผื่อข้อมูลมันผิดไง สำหรับ Raiden เนี่ยเป็นตัว Sub DPS ที่ มีประโยชน์ทางด้านของ damage แล้วก็การฟื้นฟูพลังงานให้เพื่อนนะครับผม จริงๆแล้วตัวของ Raiden เนี่ยไม่ค่อยจะเหมาะกับคนเล่นใหม่ๆสักเท่าไหร่ ในที่นี้หมายถึงคนที่ทำทีมยังไม่เสร็จ หมายถึงแบบว่าได้ Raiden มาตัวเดียวๆตัวเดียวแล้วปั้น Raiden เลยเนี่ย Raiden จะเก่งได้ไม่สุดนะครับผม Raiden จะเก่งได้ต้องเล่นกับทีมที่ค่อนข้างพร้อมแล้ว พูดง่ายๆคือเป็นตัว late game นั่นเองจริงๆใครได้มาต้นเกมเนี่ยมันก็ปั้นได้นะแต่ผมบอกเลยว่า Raiden นี่แบบว่าทำ artifact ค่อนข้างยากมากนะครับผมถึงแม้อาวุธจะหาค่อนข้างง่ายเพราะว่า The Cash ตกปลาก็ได้หรือไม่มีจริงๆก็คงต้องไปแบบว่า craft เอาก็ได้ แต่ที่มันยากเนี่ยคือ artifact เพราะว่า artifact Raiden เนี่ยเขาเหมือนว่าบังคับใส่เป็น4 emblem เท่านั้นใส่เซตอื่นมันจะไม่คุ้มและ ultimate จะค่อนข้างเบาเลยนะอีกอย่างหนึ่งคือ Raiden เป็นตัวที่ต้องใช้ค่าฟื้นฟูพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับผมในการที่จะไปรีพลังงานธาตุให้เพื่อนถ้ายิ่งน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งรีได้ไม่เต็มหลอดยิ่งรีได้น้อยนั่นเองแล้วพอฟื้นฟูยิ่งน้อยเนี่ยก็จะทำให้แบบว่า damage ไฟฟ้าของ Raiden เนี่ยยิ่งต่ำลงไปอีก attack ก็ต่ำด้วยใครใส่อาวุธประจำตัวหอกม่วงเนี่ยก็ถ้าฟื้นฟูน้อย attack มันก็จะต่ำลงนั่นเอง Raiden เลยเป็นตัวที่ build stat ค่อนข้างยากเพราะว่ามันต้องคิดจากหลายอย่างฟื้นฟู attack crit rate crit damage เอาหมดอะ <laughs> ตัวเนี้ยดีที่ยังไม่ต้องใช้ชำนาญธาตุอะชำนาญธาตุจาก Raiden เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ความเก่งของ Raiden เนี่ยผมบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับของและทีม ถ้าทีมคุณดี Raiden จะเก่งมาก ถ้าของคุณดี Raiden ก็จะดีมาก แต่ถ้าของคุณห่วยเมื่อไหร่ก็คือ Raiden ก็คือจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าทีมคุณไม่พร้อมที่จะรับมือกับพลังของเทพเจ้าสายฟ้าก็ไม่เก่งมาก ก็จะอยู่ในระดับที่เฉยๆ ไม่ได้ดีเด่นอะไร แต่ทีมไหนที่แบบว่ามีตัวพร้อมแล้ว พร้อมทุกอย่างแล้วทีมนั้นคุณก็แค่เอาตัวใดตัวหนึ่งออกแล้วก็ยัด Raiden เข้าไป Raiden จะทำให้ทีมนั้นแบบว่า OP ขึ้นมาประมาณ 5,555 เท่า ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะนี่ผมเวอร์ ส่วนความเล่นง่ายของ Raiden เนี่ยก็ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับของแล้วกัน คือถ้าของคุณดีฟื้นฟูคุณถึงเนี่ย คุณสามารถปาดแล้วก็สับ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 แล้วก็ปาดแล้วก็สับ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 ได้ แต่ถ้าของคุณ ไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ย ปาดครั้งหนึ่งสับปุ๊บ ulti ไม่เต็มใช้ต่อไม่ได้ ตัวอื่นก็ไม่เต็ม สรุปคือก็เท่านั้นแหละครับ มันก็ได้เท่านั้น ต้องทำของให้ดีก่อน Raiden ถึงจะเล่นง่ายและเก่ง ความง่ายในการเล่นเนี่ยผมให้ไป 4 ดาวแล้วกัน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ถ้าทีมคุณดีมันก็จะเล่นง่ายขึ้น ถ้าของคุณดีมันก็จะเล่นง่ายขึ้น มันอยู่ที่ของด้วย ส่วนความง่ายในการปั้นเนี่ย เอาไป 3.5 ก็พอนะครับผม คือตัวอื่นเนี่ยมันยังสามารถยำพอยำได้ จริงๆ Raiden ก็ยำได้นะ แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใส่เป็น 4 emblem เนี่ย ใส่เป็นเซต4เนี่ยคุ้มสุด ซึ่ง 4 emblem อ่ะ มันฟาร์มไปอ่ะ มันก็ drop emblem กับชิเมนาวะใช่ไหม แต่ออฟลองที่จะบิวเข้ากับ stat ของ Raiden อ่ะ มันค่อนข้างยาก และอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องหา emblem 4 ชิ้น มันเลยทำยากมากๆนะ ผมมองว่ามันทำยากมาก Raiden ผมมองว่าเป็นตัวที่ทำ artifact ยากสุดในเกมแล้ว ส่วนความเก่งเนี่ยผมก็ให้ 4 ดาวเช่นกันนะครับผม เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันขึ้นอยู่กับทีมด้วย แล้วก็ของอีกทีหนึ่ง การปั้นเนี่ยได้ไปแค่ 3.5 นะครับผม ซึ่งแสดงว่ามันหายากมาก ก็เลยหักไป 1 ดาวนะครับผมจากการที่ทำของยากแล้วก็ทีมต้องดีในระดับหนึ่งสำหรับ Raiden ต่อไปนะครับผมอันดับที่ 5 นะครับผมก็คือ เตาจะไหม้แล้วครับเชฟ เซียงหลิงนั่นเองนะครับผมเซียงหลิงเชฟหมีนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่าทำไมเซียงหลิงถึงมาอยู่อันดับ 5 เลยนะเก่งขนาดนี้ เซียงหลิงนะครับผมนับว่าเป็นตัว sub DPS ธาตุไฟที่แบบว่าบางคนเขานับเป็น DPS ด้วยซ้ำแต่สำหรับผมเนี่ย ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ Ultimate ใช้งานไม่ได้แล้ว damage มันจะ drop ค่อนข้าง drop มันแตกต่างจากตัว DPS ทั่วๆไปตรงที่ว่าไม่มี Ultimate ไม่มี skill ธาตุก็ยังสามารถตีเพื่อทำ damage ได้บางตัวนะ เซียงหลิงเนี่ย damage แรงมากก็จริงนะครับผมแต่ว่าปัญหาหลักๆเลยคือรีพลังงานธาตุได้โคตรกาก เรียกว่ากระจอกเลยดีกว่ากูดูเชฟหมี <laughs> คุณดูโกบ้าเขาเป่าไฟนะครับผมเป่าโดนศัตรู1ครั้งเนี่ยจะ drop ลูกแก้วธาตุ1ลูกต่อการตีโดนของโกบ้า1ครั้ง ซึ่งผมพูดตรงๆว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้โดนทุกครั้งด้วยซ้ำถ้าเกิดมอนวิ่งออกมอน dash หนีหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้ห่างตัวโกบ้านิดนึงก็คือจะไม่โดนเลยแล้วคุณก็จะไม่ได้ลูกแก้วธาตุโดยปกติเวลาเราเล่นเซียงหลิงเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสนใจโกบ้าเท่าไหร่ก็คือ โยนไปเถอะจะเป่าโดนไม่โดนก็ช่างมันนะครับผมก็คือโดนก็คือได้ไม่โดนก็คือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ตัวอื่นในการช่วยรีเซียงหลิงเนี่ยเป็นตัวที่ไปคนเดียวหรือไปกับธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุไฟเนี่ยค่อนข้างลำบากในระดับหนึ่งเพราะว่าไม่มีคนช่วยรีพลังงานธาตุให้แต่ถ้าเราไปกับตัวอย่างเบนเน็ตหรือ Raiden เนี่ยที่มีการ ฟื้นฟูพลังงานธาตุให้เพื่อนเนี่ยหรือเบนเน็ตที่ปาดทีได้ลูกแก้วถึง 2-3 ลูกต่อการปาด E 1ครั้งเนี่ยจะช่วยเซียงหลิงในการรีพลังงานธาตุได้ค่อนข้างดีเลยนะ ทำให้เก็บ ulti ได้ไวขึ้นเยอะยิ่งใช้คู่กับ Raiden เนี่ยก็จะยิ่งเร็วเข้าไปอีกแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเต็มตลอดยกเว้นคุณทำฟื้นฟูสูงๆเกินแบบเกิน150 160 170ไปอันนั้นก็คือ Raiden ปาดก็น่าจะเต็มเลย ใครถึง200ก็คือโอเคแต่ว่าถ้าทำเยอะขนาดนั้นน่ะ stat อย่างอื่นอาจจะต่ำแล้วมันจะเบาได้ พูดมาขนาดนี้ก็เซียงหลิงเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นเพราะว่า ข้อจำกัดของเชฟหมีกับการเก็บพลังงานธาตุให้ตัวเองไม่ได้นั่นแหละทำให้เซียงหลิงเนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากขึ้นมาส่วน Artifact เนี่ย Artifact ผม พูดเลยว่า Emblem ดีสุดนะแต่ว่า สามารถใส่ยำได้อย่างเช่น2ไฟ2 Gladiator 2ไฟ2 Emblem 2ไฟ2 Noblesse 2 Emblem 2 Noblesse อะไรอย่างนี้ใส่เป็น4เซตก็ได้อย่างที่ผมใช้อยู่ก็คือ Crimson Witch of Flame จริงๆอยากเปลี่ยนนะแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาไปฟาร์มเซต Emblem ให้เพราะว่าต้องฟาร์มรอตัว patch หน้าที่จะเข้าในวันพุธนี้นั่นเองก็เลยทำให้เซียงหลิงเนี่ยทำ artifact ง่ายกว่า Raiden ขึ้นมานิดหน่อยถึงแม้จะใช้4 Emblem ได้แต่ว่าเซียงหลิงเนี่ยสามารถไปเลือกใส่อย่างอื่นได้มันแรงเหมือนกันแต่ว่าใส่ Emblem คุ้มสุดเพราะว่าได้ทั้งฟื้นฟูแล้วก็ความแรงของ ultimate ก็ไปเลือกเอาคือถ้าคุณใส่แบบยำ2เซต รวมกันก็มันจะทำง่ายกว่าแต่ว่าถ้าคุณใส่4 Emblem เนี่ยก็น่าจะแรงขึ้นมาอีกส่วนอาวุธเนี่ยก็ไปตกปลาได้ตกปลาใครยังไม่เปิดล็อกระบบตกปลาก็เดี๋ยวไป craft เอาก็ได้ประมาณนั้นได้หมดเลยนะครับผมเซียงหลิงเนี่ยความเล่นง่ายเนี่ยผมให้อยู่ในระดับ4ดาวแล้วกันเพราะว่าของก็ไม่ได้ทำยากส่วนทีมก็ต้องการแค่ธาตุไฟตัวหนึ่งหรือเบนเน็ตเจาะจงเลยเบนเน็ตตัวหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้หรือใครไม่มีเบนเน็ตก็ต้องใช้ธาตุไฟที่รีพลังงานธาตุได้ค่อนข้างดี อีกตัวหนึ่งมาช่วยเซียงหลิงรี ไม่งั้นอาจจะเกิดอาการ ulti ได้ไม่บ่อยหรือกดไม่ได้เลยในบางจังหวะที่เราต้องการใช้ damage มันก็จะฮวบเลย เพราะฉะนั้นผมก็ให้ไป4ดาวแล้วกัน ความยากในการทำ artifact เนี่ยผมให้4ดาวเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าไม่ได้แบบว่า เจาะจงแบบว่าต้องใส่ 4 ชิ้นเท่านั้นนะมันยังพอยำผสมรวมกันได้นิดนึงนะครับผมสำหรับเซียงหลิงเนี่ยก็เอาไป 4 ดาว เยอะกว่า Raiden ครึ่งดาวนะครับผม เพราะว่า Raiden เนี่ยใส่เซต4ยังไงมันก็ดีที่สุดแต่ของเซียงหลิงเนี่ยมันก็ยังพอไปได้ถูๆไถๆมีฟื้นฟูติดตัวสักหน่อยสัก 150 ประมาณนี้ก็โอเค ส่วนความเก่งเนี่ยก็คงไม่ต้องเถียงกันเพราะว่ามัน 5 ดาวอยู่แล้วจริงๆถ้าให้เยอะกว่านี้ได้ก็คงให้เยอะกว่านี้แต่ว่านั่นแหละความเก่งเซียงหลิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย damage น้องแกแรงมากขนาดหมีเป่าอะโกบ้าเป่าจริงบางฮิตก็แรงแล้วนะแค่ติดอย่างเดียวคือโกบ้ามันเป่าไม่ค่อยจะโดนนะครับผมแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าโกบ้ามันก็แค่แบบเป่าไปเรื่อยอะปล่อยเข้าไปเรามีแค่กงจักรแล้วก็ปั่นตายหมดแล้วครับใครมี C6 นี่คือปั่นโอ้โหปั่นอย่างนานเลย อันดับที่4นะครับผมก็คือเป๋ยโตนั่นเอง
Kid, I think I got you figured out. Oh.
สำหรับเป๋ยเนี่ยที่ขึ้นมาอยู่ก่อนเซียงหลิงเนี่ยเพราะว่าดีกว่าเซียงหลิง นิดนึงตรงที่ว่าถ้า full counter เนี่ยคุณจะได้ลูกแก้วธาตุ 4-5 ลูกเลยนะ ถ้าคุณ full counter ถูกจังหวะนะแต่ถ้าคุณเคาน์เตอร์ไม่ถูกจังหวะหรือกด E แค่ฟาดมันไปอ่ะคุณจะได้2ลูก <laughs> ดูน้อยซึ่งมันก็น้อยนั่นแหละถ้าคุณ full counter คุณจะได้ 4-5 ลูกกันเลยนะ ก็เลยทำให้รีพลังงานธาตุดีกว่าเซียงหลิงขึ้นมานิดนึงเป๋ยเนี่ยเป็นเหมือนเซียงหลิงแต่ว่าเป็นเซียงหลิงธาตุไฟฟ้าเปรียบเทียบอย่างนี้น่าจะดีกว่าเป๋ยเนี่ยเหมือนเซียงหลิงเด้เลยตรงที่ว่าการทำ damage เนี่ยเน้นไปที่ของ ultimate เพราะฉะนั้นเซตที่ใส่ได้ดีก็คือ4 emblem อีกแล้วคือตอนนี้4 emblem มันเป็นว่า all around the world ของ sub DPS เนี่ยหลายๆตัวเนี่ย4 emblem นี่คือแบบสุดจัดเลยตัวที่ใช้ ultimate เนี่ยสกิล full counter ของเป๋ยเนี่ยมี damage ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าคุณ full counter แบบโดนจังๆนะ ถ้าคุณแบบว่าไม่โดนก็คือมันก็จะได้ลูกแก้วธาตุน้อยแถม damage ก็ drop ลงไปอีก การทำ artifact เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือ4 emblem ดีสุดแต่ว่ายำได้เหมือนเซียงหลิงเลยอย่างเช่น2ไฟฟ้า2 Gladiator 2ไฟฟ้า2ชิเมนาวะ2ไฟฟ้า2 Noblesse อะไรประมาณนั้นได้หมดนะครับผมหรือ2 emblem 2ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ แต่ตัวที่เน้น ultimate เนี่ยก็ emblem ไปดีสุดแล้วเราก็ทำฟื้นฟูยัดลงไปเพื่อให้ ultimate มันแรงขึ้นนั่นเอง เป๋ยเป็นตัวที่ใช้ได้ดีในทีม Tracer มากๆทีมชาร์จไฟฟ้าเนี่ย น้ำกับไฟฟ้าเนี่ยช็อตกันไปช็อตกันมาเนี่ยเป๋ยเป็นตัวแบกตัวหนึ่งเลยนะที่เป็น damage ของทีมนี้ ใครเล่นทีมชาร์จไฟฟ้าหรือโคโคมิหรือแบบว่าซูโครสซิงชิลฟริตอะไรเงี้ยเอาเป๋ยเข้าไปเสริมอีกที่คือช็อตกระจุยกระจายนะครับผมเป๋ยเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างสนุกถ้าคุณฝึก full counter ได้คุณจะยิ่งมันเข้าไปอีกเพราะว่าคุณจะโป้งแป้งโป้งแป้งอ่ะคุณจะโป้งแล้วก็แป้งแล้วก็โป้งแล้วก็แป้งอ่ะแปลว่าอะไรวะ แต่ถ้าคุณ full counter ไม่โดนเนี่ยหรือไม่พยายามที่จะ full counter หรือไม่ฝึกสักนิดนึงเนี่ยก็อาจจะพลาดได้ แล้วมันจะได้พลังงานธาตุเนี่ยน้อยลงนะครับผมเก็บลูกแก้วได้น้อยลงแล้วคุณก็จะเล่นยากขึ้นไปอีกเพราะ ulti คุณจะไม่เต็มยังไงก็ต้องเล่นเป็นแบบว่า2ไฟฟ้า ไม่งั้นคุณจะเจอปัญหาแน่ๆตรงที่รีพลังงานธาตุไม่ทัน ดีสุดคือเล่นคู่กับไรเดน ถึงแม้ว่า ulti ของเป๋ยเนี่ยมันจะออกตอนไรเดนฟันไม่ได้ แต่ว่าไรเดนจะช่วยปิดจุดอ่อนในการรีพลังงานธาตุไปได้เยอะมาก อีกอย่างหนึ่งคือไรเดนเป็นธาตุไฟฟ้าได้สั่นพ้องไฟฟ้าเนี่ยอาจจะรีพลังงานธาตุง่ายขึ้นไปอีก หรือถ้าคุณไม่มีไรเดนก็เล่นกับฟิตก็ได้ ฟิตเป็นตัวที่ปั่นพลังงานธาตุได้เรื่อยๆ พอออสยิงหนึ่งทีก็ได้ลูกหนึ่งยิงแล้วก็ได้ลูกยิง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 แล้วก็ได้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งตลอด ตัวที่นิยมใช้กับเป๋ยเนี่ยก็เลยเป็นฟลิตไม่ก็ไรเดนอะไรประมาณนั้น ระดับความเล่นง่ายของเป๋ยเนี่ยเอาไป 4.5 เพราะว่าหนึ่งเลยคือดีกว่าเซียงหลิงนิดนึงตรงมีลูกแก้วธาตุให้ตัวเองค่อนข้างดีกว่า อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณ full counter โดนมันจะได้เยอะมาก ได้ 4-5 ลูก แต่ว่าถ้าคุณพลาดเนี่ยมันก็จะไม่ได้เลย อันนี้คือตัดคะแนน ตัดคะแนนอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องเล่นคู่กับตัวไฟฟ้าอีกหนึ่งตัว ไม่งั้นคุณจะรู้สึกเลยว่าถ้าคุณเล่นเป๋ยตัวเดียวเนี่ย ulti มันเต็มช้ามาก ขนาดผมใช้ 2 ไฟฟ้า ยังรู้สึกว่ามันช้าเลยครับผม ถ้าไม่เล่นคู่กับไรเดนนี่คือมันอืดจริงนะ แต่ถ้าเล่นคู่กับไรเดนก็จะดีขึ้นนะ ดีขึ้น ไม่ได้แบบว่าเต็มตลอด แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น อาจจะเต็มตลอดเพราะว่าได้สั่นพ้องไฟฟ้าเนี่ยแหละ ใครทำฟื้นฟูสูงๆเนี่ยก็โอเคเลย ส่วนความง่ายในการปั้นเนี่ยก็ 4 ดาวนะครับผม เพราะว่า artifact เนี่ย4 emblem หาได้ค่อนข้างยากกว่าเซต2แต่ว่ามันยังสามารถยำได้อยู่ อีกอย่างหนึ่งคือ stat แหละ เราไม่ต้องบิ้วให้มันยากเหมือนไรเดนขนาดนั้น เอาเป็นแบบฟื้นฟูเล็กน้อยแล้วลง Attack crit rate crit damage ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือก็ไม่ได้ fix ว่าต้องใส่แบบว่า4 emblem ตลอดไป ใครอยากจะใส่ Noblesse ไฟฟ้า Noblesse Gladiator ไฟฟ้า Gladiator ไฟฟ้าชิเมนาวะก็แล้วแต่จะมีกันเนี่ย แล้วก็แล้วแต่ที่ว่าขยันหาหรือเปล่า <laughs> ถ้าคุณอยากให้เปิดแรงคุณก็ต้องหา4 emblem อยู่ดี ฉะนั้นก็ 4 ดาวนะครับผมโอเคแล้ว ส่วนความเก่งเนี่ยคงไม่ต้องพูดมั้ง <laughs> พอๆกับเซียงหลิงเลยครับผมก็คือเป็นเซียงหลิงธาตุไฟฟ้าอย่างที่บอกไปนะครับผมก็คือ 5 ดาวไปเลยความเก่ง เหมือนเซียงหลิง แค่เปลี่ยนเป็นธาตุไฟฟ้าเก่งเหมือนกันนะครับผมแถมช็อตไปช็อตมาเนี่ยมันค่อนข้างรัวด้วย คือแบบมอนเป็นหมู่ก็โดนชิ่งไปเรื่อยๆ ค่อนข้างเก่ง อันดับต่อไปนะครับผมก็คือเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์ฟิชเชอร์นั่นเองนะครับผมสำหรับฟิชเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเลยเป๋ยกับเซียงหลิงมาได้ เพราะว่าตัวละครค่อนข้างจะด้อยกว่านิดนึง แต่ว่าผมบอกไปต้นคลิปแล้วว่าความง่ายมาก่อน เพราะฉะนั้นนะครับผมฟิชก็จะขึ้นมาอยู่อันดับ 3 เพราะว่าฟิชเล่นง่ายมาก ไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆมีฟลิตอีกสายหนึ่งคือฟลิต DPS ที่เป็นสายกายภาพ แต่ว่าผมลองไปเล่นมาเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันยิงอะไรไม่ค่อยจะตายเท่าไหร่ ฉะนั้นใครจะปั้นฟลิตเนี่ยก็ ปั้นเป็น sub DPS ดีกว่านะ เล่นเป็นไฟฟ้าดีกว่า อย่าพยายามไปเล่นกายภาพก็ได้ แล้วแต่เพราะ ว่ากายภาพเนี่ยอย่างน้อยต้องปลด1เพื่อความรัวในการยิงเพราะจะมีออสช่วยยิง ส่วน sub DPS เนี่ย C0 มันก็เล่นได้แล้ว ถ้าใครปลด C6 ก็คือเป็น AK ยิงแบบปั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 บฟลิปเป็นตัวที่เล่นง่ายมาก ไม่บอกก็น่าจะรู้เพราะว่าปล่อยแค่ออส กด E ปล่อย skill ธาตุปุ้งออกแค่นั้นไม่มีอะไร แถม skill เป็น snapshot ด้วยนะครับผมถ้าเราปล่อยบนพื้นเบนเน็ตเนี่ย สมมติว่าปล่อยธรรมดาเรายิง 5,000 แล้วไปปล่อยบนพื้นเบนเน็ตปุ้มแล้วยิงทีละ 9,000 โป๊ะปะโป๊ะปะ พื้นเบนเน็ตหายสลับตัวฟลิตออกออสก็ยังยิง 9,000 อยู่ snapshot นี่มันสุดจริง ๆ เลย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยฟิตก็จะใช้ในทีมที่แบบว่าเทรเซอร์อันนี้ก็คือยอดนิยม เพราะว่าเป็นตัวไฟฟ้าที่ยิงออสได้ค่อนข้างบ่อยแถมแรงด้วยออสถึงแม้จะมีจุดอ่อนในการที่ไม่ยิงเป็นหมู่บ้าง เพราะออสมันยิงได้ทีละตัว แตกต่างจากเป๋ยแต่ว่าเป๋ยมันเป็น ultimate ก็เลยชิ่งเป็นหมู่ ถ้าออสเป็น ultimate ออสก็อาจจะยิงเป็นหมู่ก็ได้ แล้วก็อาจจะไปใช้ในการรีพลังงานธาตุให้สักทีมหนึ่งเพราะว่าออสเนี่ยยิงแล้วลูกแก้วธาตุมัน drop ได้เรื่อยๆนะครับผมยิ่งเป็นธาตุไฟฟ้าด้วยกันเนี่ยก็จะยิ่งได้ลูกแก้วธาตุจากออสเนี่ยยิ่งโอเค แต่ถ้าเป็นธาตุอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเพราะว่าออสก็ผลิตได้เรื่อยๆนะครับผมถึงแม้จะไม่ได้เยอะเท่าธาตุไฟฟ้า แต่ว่าก็ยังได้โอเคอยู่ ในการที่มีหน้าที่เป็น sub DPS ที่ทำ damage แล้วก็ทำหน้าที่ปั่นพลังงานธาตุให้เพื่อนได้ในระดับหนึ่ง ส่วนความง่ายในการปั้นเนี่ย artifact กับอาวุธเนี่ยอาจจะยากไปนิดนึงสำหรับการหา เพราะว่าถ้าคุณมี Stingrace เนี่ยมันก็จะยิ่งโอเค แต่ Stingrace เสียอย่างหนึ่งคือมันเป็นอาวุธกาชา ถ้าคุณไม่มีอาวุธ Stingrace ที่หรืออาวุธกาชาอย่างอื่นที่มันเหมาะกับฟิตเนี่ยก็อาจจะไปต้อง craft ใช้เอา แต่ว่าฟิตใส่ Stingrace เนี่ยมันแรงจริงๆนะมันแรงค่อนข้างแรงเลย อีกอย่างหนึ่งคือเราได้ชำนาญธาตุจาก Stingrace ด้วย ส่วนเซต artifact เนี่ยก็จริงๆ ถือว่าเป็นตัวที่ทำไม่ยากนะ ถ้าเรายำอ่ะ แต่ว่าเซตที่แนะนำที่สุดเนี่ยก็คือ 4 ไฟฟ้า ซึ่งผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างยาก แต่ดีหน่อยที่ฟิตเนี่ยเราไม่ต้องแบบว่า balance stat ให้มันวุ่นวายมากขนาดนั้น คุณอาจจะแค่เอาเป็น cri rate cri damage ก็ได้ หรือ Attack cri rate ก็ได้ แล้วแต่ Attack cri rate cri damage เนี่ย ส่วนฟื้นฟูเนี่ย เฉยๆนะสำหรับผมไม่ต้องไปเน้นฟื้นฟูให้ฟิตขนาดนั้น เพราะฟิตเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ ultimate แล้วแบบดีขนาดนั้น เพราะ skill signature ของฟิตเนี่ยก็คือออสซึ่งเป็น skill ธาตุเป็น skill E ความแรงของการยิงออสเนี่ยมันมาจาก skill E ฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีปัญหาในการที่แบบว่า ต้องมีฟื้นฟูพลังงานเพื่อในการรี ulti คือฟิตเนี่ยมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไร ความง่ายในการเล่นฟลิตเนี่ยผมให้ไปเลย 5 ดาว เพราะว่าแค่ปล่อยนกไม่ต้องทำอะไรเลยอันนกหมด skill E cooldown ก็อาจจะกด ultimate แล้วก็บินโฉบ พอออกจากร่างออสตัวยักษ์ปุ๊บมันก็จะเสกออสออกมา ก็เหมือน skill E แต่ว่าเป็น ultimate แทน แล้วเราก็ไปเล่นตัวอื่นต่อได้ พอ skill ultimate ของออสหมดปุ๊บก็เสกขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆ แถมอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้อง on field เสกแล้วออกไปได้เสกแล้วออกไปได้ง่ายมาก การทำ artifact เนี่ย4ดาวนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือเซตที่ดีที่สุดคือ4ไฟฟ้านะครับผมก็คือ Thunder Fury ไม่ใช่ Thunder Suit นะ <laughs> อย่าไปเอา Thunder Suit มาใส่นะThunder Fury เพราะว่าถ้าเราเล่นกับทีม Tracer อะไรพวกเนี้ยก็ต้องใช้ Thunder Fury เพราะว่าเซต4เนี่ยช่วยในการเพิ่ม damage ของการทำปฏิกิริยาธาตุใช้ไฟฟ้า overload อะไรประมาณนี้ อีกอย่างหนึงคือมันช่วยในการลด cooldown ด้วย ถ้าเราแบบว่าทำปฏิกิริยาธาตุด้วยเซต Thunder Fury เนี่ยก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้าหาไม่ได้เนี่ย ก็ยังสามารถเอาไปยำได้เช่น ไฟฟ้า Gladiator ไฟฟ้าชิมินาวะอะไรประมาณนั้น ไฟฟ้า Wanderer ก็ได้เพิ่มแบบว่าชำนาญธาตุธาตุด้วยนะเฮ้ย เพิ่มชำนาญธาตุอ่ะ ส่วนความเก่งเนี่ยก็เอาไป 4.5 แล้วกันผมว่า damage ของออสก็ไม่ได้แบบว่าดีเดมากมายอะไร เพราะว่ายังไงก็เป็น skill ธาตุไม่ใช่ ultimate นะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือ ultimate ของฟิตเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากมายนะผมก็แค่เอาออสบินผ่านนะครับผมแค่นั้นแล้วก็เสกออสมาอีกตัว มันใช้ในการต่อเวลาออสมากกว่าไม่ได้เพิ่ม damage ที่สูงมากมายอะไร อีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะเก่งได้แบบสุดๆเนี่ยถ้าเล่นจะต้องปลด C6 เลยนะออสซึ่งจะยิงรัวเป็น AK แบบปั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 บแต่ว่านั่นแหละถึงขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ได้ก็คือความง่ายล้วนๆเลย เพราะว่าผมเรียงตามความง่าย อันไหนความง่าย 5 ดาวก็จะอยู่สูงหน่อย ถ้าความง่ายเท่ากันก็จะ <laughs> คิดจากอย่างอื่นด้วย อันดับต่อไปนะครับผมก็คืออันดับ 2 ก็คือ Xingqiu นั่นเอง สำหรับนายน้อยเนี่ยขาอ่อน Liyue เนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงว่ามันเก่งขนาดไหนหรือดีขนาดไหนนะครับผมความเล่นง่ายเนี่ยก็มันเล่นง่ายค่อนข้างง่ายแบบง่ายเลย ถ้าคุณมี Sacrificial เนี่ยคุณจะยิ่งเล่นง่ายคูณแบบคูณ2เล่นง่ายแบบ 2 อย่าง double เล่นง่ายอะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมแค่ทำฟื้นฟูให้มันเกินสัก 200 เนี่ย อย่างเช่น ultimate คุณเต็มแล้ว คุณก็กด ultimate ไปนะครับผมแล้วก็ปาด1ที รับลูกแก้วธาตุให้หมด สลับไปเล่นตัวอื่น แล้วเดี๋ยวพอเล่นๆไปอ่ะตัวอื่นก็จะช่วยรีพลังงานธาตุให้ลูกแก้วธาตุมาบ้างสักเล็กน้อยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมันก็เกือบเต็มแล้ว หรือไม่ก็เต็มไปเลย หรือถ้าคุณเล่นคู่กับ Raiden เนี่ยคุณไม่ต้องทำถึง 200 ก็ได้ จริงๆ 150 เล่นคู่กับ Raiden ปาด1ที หรือใครมี Sacrificial ปาด2ทีเนี่ยมันก็ยิ่งเต็มเข้าไปใหญ่ เล่นคู่กับ Raiden ในทีม National เนี่ยจะค่อนข้างง่ายสำหรับ Xingqiu แต่ว่าจริงๆ Xingqiu ไปได้กับเกือบทุกทีม skill ธาตุ Xingqiu เนี่ย drop ลูกแก้วธาตุเยอะมาก ปาดทีปุ้ม5ลูก 4-5 ลูก บอกเลยว่ามันเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราใส่ Sacrificial เนี่ยเราปาดได้2ที เราได้เกือบ10ลูกอะบางทีอะ ผมเคยทำไกด์ Xingqiu ไว้แล้วนะครับผมก็ย้อนไปดูได้ อันนั้นละเอียดกว่าเยอะเลย อันนี้ขอพูดไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินในการจัดอันดับ ความเล่นง่ายของ Xingqiu เนี่ยก็เอาไป 5 ดาวนะครับผมเพราะว่าเล่นง่ายมากลูกแก้วธาตุ drop เยอะ ulti แรง skill E ดีแรงเหมือนกัน ulti แปะน้ำได้ตลอดเวลาด้วย มันเล่นง่ายมาก แล้วมัน support ทีมได้ค่อนข้างดี damage ก็ดี ไปได้กับทีมไหนบ้าง ไปได้กับแทบจะทุกทีม ข้อเสียแทบจะไม่มี ข้อเสียอย่างเดียวคือปาดน้ำแล้วมันชอบติดน้ำแล้วพอโดนน้ำแข็งมันชอบแข็งครับ หรือไปโดนไฟฟ้าพอดีมันก็โดนช็อตแบบกระตุกกระตุกกระตุกนิดนึงอะ แต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยมาก เว้นเจอแต่อีเจไอที่มันขังกรงน้ำแข็งอันนั้นก็จะน่ารำคาญหน่อยนะใน Abyss เนี่ย แต่เดี๋ยว Abyss เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนละ ส่วนความง่ายในการปั้นเนี่ยผมให้ 4 ดาวนะครับผมเพราะว่า Artifact เนี่ยอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร 4 Emblem ดีสุดอีกเช่นเคย แต่ว่าสามารถยำได้อย่างเช่น 2 น้ำ 2 Noblesse 2 น้ำ 2 Gladiator หรือ 2 Emblem 2 น้ำอะไรประมาณนี้ ก็อันนี้แล้วแต่จะใช้ส่วนดาบเนี่ยหักคะแนนนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าไม่ใช้ Sacrificial เนี่ยก็มันจะปาดได้รอบเดียว แล้วรอบเดียวอ่ะยังไงก็ไม่เต็ม ต้องไปให้ตัวอื่นช่วยรี ให้หรือถ้าตัวอื่นรีมาให้แล้วนิดนึงอ่ะปาดทีเดียวก็อาจจะพออยู่ แต่ยังไง 2 ทีเนี่ยก็คือเอาให้มันแน่ใจ หรือถ้าคุณไม่มี Sacrificial เนี่ย ก็เล่นคู่กับไรเดนไปเลย ก็กลายเป็นว่าต้องมีไรเดนอีก ก็ทำให้ Xingqiu ก็แบบว่าเหมือนเป็นข้อจำกัดในการปั้นไปนิดนึง ส่วนความเก่งเนี่ยก็คงไม่ต้องเถียงกันมั้ง <laughs> น่าจะ 5 ดาวอยู่แล้วนะครับผม จริงๆ ถ้ามันเยอะกว่านี้ได้ก็คงให้ ความเก่ง Xingqiu เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม damage ปาด E แรง ใส่ Sacrificial ปาดได้ 2 รอบ ลูกแก้วธาตุเต็มเร็วมาก ulti uptime 100% ultimate แรงมาก ดาบน้ำแบบ C6 ปักที 5 เล่มสูงสุด 5 เล่ม โดนครบ 1 combo เนี่ยวนแบบว่าตี 3 รอบเนี่ยก็คือโดนประมาณ 10 เล่ม artifact ยังพอยำได้ อาวุธอาจจะหายากไปนิดนึงนะครับผม ดีที่สุดคือแปะน้ำได้ตลอดเวลา ถ้าคุณใช้ Xingqiu เนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามอนเนี่ยจะมีธาตุน้ำอยู่ที่ตัวตลอดเวลาแทบจะไม่มีธาตุอื่นไปผสมเลย คือมันทำไปแล้วอ่ะ แต่สุดท้ายน้ำก็ไปแปะต่อ เพราะน้ำดอกสุดท้ายมันออกไป 5 เล่มอ่ะดาบน้ำอ่ะ มันก็เลยปรับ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 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำที่แปะอยู่ที่ตัวมอน ในการทำ combo ต่างๆเนี่ยคือ ที่ต้องใช้น้ำเนี่ยคือ Xingqiu คือดีมาก ตอนนี้ผมยังมองไม่ออกเลยว่าถ้าเทพน้ำออกมามันจะทำยังไงให้เก่งกว่า Xingqiu ต่อไปนะครับผมอันดับที่ 1กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าทำไมเขาขึ้นมาอยู่บนนี้ แต่ว่าคือมันมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้เขาขึ้นมาอยู่บนนี้ได้นะครับผม เขาก็คืออัลริเบโดเซนเซนั่นเอง สำหรับอัลเบโดเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลย จริงๆ ไม่ได้มีแค่เก่งทางด้านของ damage รีพลังงานธาตุซับนู่นซับนี่ จริงๆ เดินสำรวจก็ดีเพราะมีลิฟต์ ไปได้กับเกือบทุกทีมถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อเสียในการที่เปี้ยหินเนี่ยบางทีอาจจะไปทำปฏิกิริยาธาตุไปแย่งอะไรเงี้ยก็มีบ้าง อัลเบโดนะครับผมเล่นง่ายแค่ไหนเอาไป5ดาว <laughs> นะครับผมเพราะว่าชีวิตไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมยิ่งแบบว่าคือมันใช้เวลาในการอยู่บน field น้อยมากนะครับผมคือเราแค่กด skill ธาตุวางดอกบัว ถ้ามี ultimate กด ultimate ออกแค่นั้นไม่มีอะไรเลย ดอกบัวแตกดอกบัวหมดเวลาออกมากลางใหม่ออก <laughs> ไม่มีอะไรมีแค่นั้นนะครับผมแค่นั้นแต่ damage อัลเบโดนี่คือสูงค่อนข้างสูงเลยเปียละหมื่นขึ้นถ้าทำ2หินอาจจะถึง 20,000 ก็แล้วแต่ว่าใครทำของมายังไง ใช้กับทีมได้ค่อนข้างหลากหลายใช้2หินคือดีมากตัวหินส่วนใหญ่รีพลังงานธาตุให้ตัวเองได้ค่อนข้างห่วยมีอัลเบโดเข้าไปเป็น2หินแล้วแบบว่าเป็นตัวรีพลังงานธาตุให้เพื่อนอีกนิดนึงเนี่ยก็คือแบบดีมากดอกบัวเขาดีมากอีกอย่างหนึ่งคือถ้าดอกบัวแตกก่อนที่จะใช้งานก็แค่เอาออกมาวางใหม่เพราะว่า cooldown ดอกบัวเนี่ยมันแค่4วินาทีนะครับผมคือวางไป cooldown 4วิวางได้อีกรอบหนึ่งคือมันย้ายที่ได้มันแตกปุ๊บมันวางได้เลย damage มันก็แรงนะครับผมใช้เวลาอยู่บน field ไม่นานคือมันจะมีตัวไหนเล่นง่ายกว่าอัลเบโดอีกอย่างนั้นเลยส่วนความง่ายในการทำของเนี่ยจริงๆใครมีอัลเบโดหรือศึกษาอัลเบโดมาสักนิดนึงจะรู้ว่าณตอนนี้อัลเบโดทำของง่ายสุดในเกมนะครับผม อาวุธนะครับผมดาบ3ดาวคือจริงๆเซตเนี้ย patch หน้ามามีดาบใหม่มีเซตใหม่มาถ้าขี้เกียจหาหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ก็ใช้ต่อไปก็ได้แต่ว่า damage ยังไงก็น่าจะสู้เซตใหม่กับดาบใหม่ไม่ได้แต่ถ้าใครขี้เกียจคือก็ใช้ไอ้แบบนี้ไปต่อก็ได้ดาบ3ดาวนะครับผมเซต artifact 2หินที่เหลืออะไรก็ได้ขอแค่เน้น artifact ไปที่ป้องกัน cri rate cri damage แค่นั้นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือ cri rate เนี่ยเราทำติดตัวไว้แค่ประมาณ20กว่าๆ30นะครับผมแล้วเราไปเอาจากHarbinger of Dawn อาวุธ3ดาว ถ้าใครขัด5เนี่ยเพิ่มอีกประมาณ28ได้ค่อนข้างเยอะเลย เงื่อนไขคือเลือดต้องสูงกว่า 90% ซึ่งอัลเบโดเนี่ยเราไม่ได้เอาไปโดนรับตีนอยู่แล้วเราแค่วาง E Ultimate ออกแค่นั้นเราจะไม่มีทางเลือดลดได้เว้นอย่างเดียวคือเราโดนหมาตี <laughs> เราโดนหมาตีแล้วมันเลือดไหลอันนั้นโอเคอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม artifact ทุกชิ้นที่คุณ drop มาไม่ว่ามันจะเกลือขนาดไหนป้องกันเยอะขนาดไหนทุกชิ้นคือของอัลเบโดเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่า คือ artifact เยอะจังเลยแปลว่าคุณกำลังจะปั้นอัลเบโดได้โหดสุดในเกม <laughs> นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เอามาปั้นอัลเบโด ทำให้อัลเบโดนี่เป็นตัวที่ทำง่ายมากถ้าเราไม่เน้นทำเป็นเซตอะไรเงี้ยคือใส่แค่2หินใครอยากได้ ulti แรงๆหน่อยก็อาจจะใส่ต้องเป็น2หิน2 Noblesse ก็เพิ่มข้อจำกัดในการทำ artifact ถ้าใครไม่เป็นไรขอแค่ damage เปี้ยแรงก็2หินแล้วก็อะไรก็ได้ที่ stat มันสวยๆ แต่เดี๋ยว patch หน้าเนี่ยต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่แล้วก็เปลี่ยน artifact ใหม่อาจจะต้องไปคิดกันใหม่ทำกันใหม่นะครับผมแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อน patch เนี้ยมันยังใช้อย่างนี้ได้อยู่แล้วผมก็ยังมองว่าถึงได้ดาบใหม่มาแล้วแต่คุณขี้เกียจทำอ่ะก็แล้วแต่นะแต่ผมไม่ขี้เกียจหรอก <laughs> คือถ้าได้ damage เพิ่มมาขนาดแบบว่าประมาณ2เท่าหรือเท่าหนึ่งก็มันก็คุ้มที่จะทำแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบไอแบบนี้ก็ได้คุณก็ใช้เซตนี้ต่อไปมันทำง่ายมากมันไม่ต้องคิดอะไรเลย ส่วนความเก่งเนี่ยก็ 5 ดาวเหมือนกันนะครับผม แน่นอน damage ดี regen ดี เล่นง่ายไม่ต้อง on field นาน ตัวอะไรมันจะดีขนาดนี้สำหรับการเป็น sub DPS เพราะว่าการที่เราไม่อยู่ใน field แล้วทำ damage ได้ต่อเนื่องแล้วก็ดีขนาดเนี้ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ทำของง่ายมาก ก็เลยยิ่งทำง่ายยิ่งเก่ง ยิ่งเพิ่มนู่นเพิ่มนี่มันก็ยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งคือเขาใช้ป้องกัน เราไม่ต้องไปเน้นแบบว่าหนักหัวกับการที่ Attack มันไม่ยอมออกนะครับผม เพราะว่าอัลเบโดแทบจะไม่ได้ใช้ Attack เลย ทุกอย่างของเขาคือป้องกัน ป้องกันกับ Geo Damage แค่นั้นไม่มีอะไร damage หินกับป้องกัน แค่นั้นอัลเบโดก็แรงมากแล้ว ใช้กับได้หลาย ๆ ทีมเลย ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะไปแย่งปฏิกิริยาธาตุบ้างอย่างที่บอก แต่ว่าทีมที่ไม่ต้องเน้นปฏิกิริยาธาตุเนี่ยอัลเบโดจะช่วยเสริม damage เข้าไปได้ค่อนข้างโอเค เล่น 2 หินค่อนข้างดี เดี๋ยว patch หน้ามาเนี่ยมี 3 หิน 4 หินมาก็แล้วแต่เลยอัลเบโดจะเป็นตัวที่ช่วยทำ damage แบบว่า ต่อเนื่องในระดับหนึ่งแล้วก็รีพลังงานธาตุได้ดีมาก เพราะงั้นอัลเบโดก็เลยได้อันดับหนึ่งไปนั่นเอง โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ 6 อันดับ 6 ตัวละครนะครับผมก็จัดมาส่วนใหญ่ก็จัดตามความง่าย อันไหนง่ายก็คืออยู่อันบนๆอันดับสูงๆ อันไหนเล่นยากลงมาหน่อย หรือแบบว่าประโยชน์ในทีมแบบว่าน้อยมาต้องพึ่งนู่นพึ่งนี่เยอะก็อาจจะลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิป Genshin ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ